สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆที่น่ารักของครูพจน์ วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรคะเด็กๆ อาเซียน ประเทศอะไรคะ มาพร้อมหรือยัง พร้อม เรามาติดตามกันนะคะ ว่าจะมีคำถามอะไรที่น่าสนใจและใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ มาติดตามกันเลย เย้
Selamat datang, my name is เด็กหญิงมีความชื่อบุญ I'm from Brunei. Selamat datang, my name is เด็กชายนนท์ศักดิ์เตียวทักแสง I'm from Brunei. ชมพู่ค่ะ
น้องชมพูถามว่าอะไรคะ
Your question is สัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนคือข้อใดกเสือโคร่งขเสือดาว
เสือโคร่งกับเสือดาวสัตว์ประจำชาติของบรูไนคืออะไรเสือโคร่งหรือเสือดาว
It is correct.
ตบมือน้องตอบถูก ขอทวนอีกรอบหนึ่งค่ะ
สัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนคือเสือโคร่ง
เสือโคร่งนะคะปหนึ่งค่ะปหนึ่งเข้าไปค่ะ
Your question is ดอกไม้ประจำชาติของประเทศบรูไนคือข้อใดกดอกคูละหงส์ขดอกซิมปอ
ผู้ละหงกับซิมปอ
Is incorrect. ทวนคำถามอีกรอบนะครับ ดอกไม้ ประเทศบรูไนคือดอกซิม
ดอกซิมปอ
Your question is อาหารประจำชาติของประเทศบรูไนคือข้อใดกอัมบูยัตข อามอก อัมบูยัต It is correct.
ตบมือ ทวนค่ะ
ขอทวนคำถามอีกรอบนะครับ อาหารประจำชาติของประเทศบรูไนคือกไก่อัมบูยัตครับ
อัมบูยัตรับเริ่มค่ะ
What's your name? Your question is สกุลเงินของประเทศบรูไนคือข้อใดกดอลลาร์ขริงกิต
กอไก่หรือขอไข่
It is incorrect. ขอทวนคำถามอีกรอบนะครับ
ทวน
สกุลเงินของประเทศบรูไนคือ ดอลลาร์
ดอลลาร์นะคะปลอบใจ
ยานพาหนะท้องถิ่นของประเทศบรูไนคือข้อใดกรถสามล้อขรถบัส It is incorrect. ขอทวนคำถามอีกรอบนะครับ ยานพาหนะท้องถิ่นของประเทศบรูไนคือรถบัส
โอ้โหรถบัสรถบัส accent น่าดูปลอบใจไปปะ
เมืองหลวงของประเทศบรูไนคือข้อใดกบันดาเสรีเบกาวันขจาการ์ตา กอไก่ ผิดคอเหล็ก
ปรบมือ
ขอทวนคำถามอีกรอบนะครับ เมืองหลวงของประเทศบรูไนคือ บันดาเสรีเบกาวันครับ
โอเคป.6 ค่ะ
นายกประเทศบรูไนคือข้อใดกลีเซียนลุง ขอสุลต่านฮันซานันโบเกีย ผิดคอเหล็ก
ตบมือ
ขอทวนคำถามอีกรอบนะครับ นายกประเทศบรูไนคือ สุลต่านฮันซานันโบเกียครับ
เอ้ยกว่าจะรอดได้เนาะไหนเมืองหลวงของบรูไนดาบรรดาเสรีเบกวันคำลานี้ว่ายังไงคะ
สลามัต
สารมัดอะไรนะลูก
สลามัตติงกันครับ
สารมัดติงกัน ไหนพูดซิสารมัดติงกัน อ่ะบ๊ายบายด้วยสารมัดติงกันแล้วก็บ๊ายบายอ่ะปรบมือให้บรูไนด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับอาเซียนของเราสนุกไหมคะเด็กๆค่ะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีความรู้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กด กด หัวใจ กดติดตามช่องครูพจน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายถ่ายรูป